บริษัท V-Drama ภูมิใจเสนอ นวนิยายเรื่อง รัชทายาทพลิกชะตาฝ่ามิติ บทที่ 2 เฉินจื้อกัดฟันด้วยความโกรธ ร่างกายของเขาสั่นสะเทินไปทั่วร่าง มือที่จับบนด้ามดาบเกร็งแน่นจนเส้นเอ็นปูด เผยให้เห็นถึงความโกรธสุดขีด ไม่กล้า ไม่กล้าก็ไสหัวไป ถอยไปด้านหลังให้ข้าห้าก้าว ลงไปจากขั้นบันได ถ้ากล้าเหยียบขั้นบันไดขึ้นมาหนึ่งก้าว สังหารไร้ปราณี หลี่เฉินมองสีหน้าอึมครึมของเฉินจื้อ ที่ค่อยๆ ถอยหลังไปอย่างช้าๆ ด้วยความอับอาย เมื่อถอยลงจากขั้นบันไดขั้นสุดท้ายจึงหยุด หลี่เฉินหัวเราะเสียงเย็น ก่อนจะหันหัวเดินเข้าไปด้านใน เมื่อจ้องมองไปที่แผ่นหลังของหลี่เฉิน ความเกลียดชังที่พลุ่งพล่านอยู่ในอกของเฉินจื้อ ก็แทบจะทำให้เขาคลุ้มคลั่ง หลี่เฉิน เจ้ารอข้าก่อนเถอะ เมื่อแผนการของฮองเฮากับใต้เท้าราชเลขาบรรลุผล ข้าจะทำให้เจ้าตายไร้ที่ฝัง เมื่อกลับเข้ามาด้านใน หลี่เฉินก็เห็นฮองเฮาเจ้าชิงหลานกำลังปลอบใจเจ้ารุย ที่กำลังร้องไห้อยู่อ้อมแขนของนางอย่างระมัดระวัง แม้ว่าเจ้าชิงหลานจะไม่เคยถูกแตะต้อง แต่เมื่อเห็นท่าทางของเจ้ารุยตอนนี้ และยังรอยเลือดบนแท่นบรรทม จึงพอจะทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ในฐานะผู้หญิงด้วยกัน นางย่อมเข้าใจหัวอกผู้หญิงด้วยกัน องค์รัชทายาทท่านบังอาจไปแล้วนะ เมื่อเห็นหลี่เฉินเดินเข้ามา เจ้าชิงหลานก็เปิดปากว่า หลี่เฉินกลับยิ้มจางๆ มองเจ้าชิงหลานแล้วพูดอย่างสนุกสนานว่า ฮองเฮา ลูกบังอาจอย่างไร ไม่รู้ว่าทำไม เจ้าชิงหลานจึงรู้สึกว่า ตอนที่แววตาละโมบของหลี่เฉินมองมาที่ตัวเองนั้น มันไม่เหมือนกับคนขี้ขลาดที่กลัวมีปัญหาเหมือนในอดีต เจ้าทำกับรุยเอ๋อเช่นนี้ ยังคิดจะแก้ตัวอีกหรือ เจ้าชิงหลานพูดด้วยความโกรธ ฮองเฮา เจ้าหรุ่ยเป็นสนมขององค์รัชทายาท และข้าคือองค์รัชทายาท นางเป็นสนมของข้า ข้ากับนางจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆกันสักครั้ง ก็เป็นเรื่องธรรมดา แล้วจะเป็นการแก้ตัวหรือบังอาจไปได้อย่างไร หลี่เฉินหัวเราะเบาๆ ก้าวขึ้นไปที่แท่นบรรทม แล้วมองผู้หญิงสองคนซึ่งนั่งอยู่บนแท่น แสงเทียนสลัว เจ้าชิงหลานที่อยู่ในห้องบรรทมใต้แสงสลัวสลัว ยิ่งขับให้นางดูงดงามอย่างน่าทึ่ง ออร่ามารดาแห่งแผ่นดิน นั่นคือหนึ่งเดียวในใต้หล้าไม่อาจหาใครเทียบได้ ลมหายใจพลันหนักหน่วงขึ้น หลี่เฉินหัวเราะเบาๆ โน้มตัวเข้ามาใกล้ แล้วพูดว่า ฮองเฮา เสด็จพ่อตั้งท่านให้เป็นฮองเฮา แต่ข้ารู้ว่านั่นเป็นเพียงข้อตกลงทางการเมือง เสด็จพ่ออายุมากแล้ว ไม่สามารถควบคุมกิจการของรัฐได้อย่างเต็มที่ แต่เพื่อให้ราชวงศ์มั่นคง ท่านจึงปล่อยให้เจ้าเสวียนจี บิดาของท่านเป็นผู้ดูแลอาณาจักร และท่านที่เป็นฮองเฮาก็ยังคงบริสุทธิ์มาจนถึงตอนนี้ ข้าพูดผิดหรือไม่ สายตาและคำพูดตุดพยักกับสุนัขป่าของหลี่เฉินทำให้เจ้าชิงหลานเบิกตากว้าง นางมองหลี่เฉินด้วยความไม่เชื่อ ราวกับว่าเพิ่งจะรู้จักเขาเป็นครั้งแรก เจ้าลูกเนรคุณ เจ้าพูดคำสกปรกเช่นนี้ได้อย่างไร เมื่อความตกใจและความโมโหพุ่งขึ้นสุดขีด เจ้าชิงหลานจึงยกมือขึ้นมาตบหน้าหลี่เฉิน หลี่เฉินสยะยิ้มอย่างเย็นชา ก่อนจะคว้าข้อมือของเจ้าชิงหลาน หลี่เฉินใช้นิ้วลูบผิวอันบอบบางของฮองเฮาอย่างอ่อนโยน แล้วกล่าวเสียงกระซิบว่า ฮองเฮา ท่านโมโหจนเปลี่ยนเป็นโกรธเช่นนี้ เป็นเพราะลูกกล่าวแทงใจดำใช่หรือไม่ เจ้าชิงหลานอุทานอย่างตกใจ ทั้งอับอายและโมโห คิดจะเปิดปากว่า ฮองเฮา หลี่เฉินพูดด้วยสีหน้าสงบ ข้างนอกมีเฉินจื้อสุนัขตระกูลเจ้า และพวกลูกน้องอยู่นะ หรือว่าฮองเฮาต้องการให้พวกเขาทั้งหมดเห็นฉากนี้ พูดไม่ทันขาดคำ หลี่เฉินก็ดึงร่างของเจ้าชิงหลานเข้ามาในอ้อมกอด กลิ่นอายบุรุษเพศอันแข็งแรง พลันโอบล้อมนาง เจ้าชิงหลานไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เมื่อเจอความกล้าของหลี่เฉิน จึงตกใจจนทำอะไรไม่ถูก นี่เจ้าอยากโดนตัดหัว หรือบ้าไปแล้วไรนี่ ตายภายใต้ดอกโบตัน แม้นกลายเป็นผีก็โรแมนติกเช่นกัน หลี่เฉินดมปลายผมที่ทัดตรงหูของฮองเฮาเบาๆ แล้วพูดพึมคำว่า ฮองเฮาเต็มใจจะตายพร้อมข้าหรือไม่ ระยะห่างที่ใกล้ชิดและความสนิทสนมเช่นนี้ทำเอาเจ้าชิงหลานตื่นตระหนก จิตใต้สำนึกสั่งให้นางถอยออกมา แต่เอวบางกลับถูกโอบกอดไว้ พวกเจ้าทุกคนรวมทั้งเจ้าเสวียนจีด้วย ต่างรอให้เสด็จพ่อสวรรคต เมื่อเสด็จพ่อสิ้นพระชน พวกเจ้าก็จะยึดอำนาจและแย่งชิงบัลลังก์กำจัดข้าเพื่อสนับสนุนหุ่นเชิดของตัวเองให้ขึ้นครองบัลลังก์ ถ้าตอนนี้มีข่าวลือว่าข้ากับฮองเฮาทำเรื่องสกปรกในวังหลัง แผนการที่เจ้าเสวียนจีวางมาหลายสิบปี ก็คงพังไม่มีชิ้นดี ถึงตอนนั้นใต้ล่าก็คงต้องการฆ่าตระกูลเจ้า หลี่เฉินใช้ริมฝีปากเม้มเบาๆที่ติ่งหูของฮองเฮา และใช้ประโยชน์จากร่างกายอันแข็งทื่อของฮองเฮาอย่างตะกลาตะกลาม หลี่เฉินสยะยิ้มอย่างชั่วร้าย ฮองเฮา เป็นเจ้าที่เสี่ยง หรือว่าข้าที่เสี่ยง ในดวงตาของเจ้าชิงหลานแสดงความตื่นกลัวขึ้นมา คำพูดของหลี่เฉินนั้นสามารถจับจุดตายของตระกูลเจ้าได้ นางไม่คิดเลยว่า องค์รัชทายาทที่ปกติทำตัวไร้ค่านั้นจะมีไหวพริบเช่นนี้ และตอนนี้หลี่เฉินก็เลื่อนมือจากเอวไปที่หน้าท้องของเจ้าชิงหลาน เจ้าชิงหลานตัวสั่นไม่รู้จะทำเช่นไรดี นางไม่เคยคิดเลยว่าการมาช่วยเจ้าหรุ่ยด้วยตัวเองนั้น จะทำให้นางตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ เมื่อมองไปยังเจ้าหรุ่ยที่นอนตัวแข็งทื่อบนแท่นบรรทม ไฟชั่วร้ายในหัวใจของหลี่เฉินก็แทบจะลุกไหม้ไปทั่วร่างกาย ทำไมพวกเจ้าสองคนไม่ขึ้นสวรรค์ไปกับข้าในคืนนี้กันล่ะ เมื่อประโยคนี้หลุดออกมา สีหน้าของเจ้าหรุ่ยและเจ้าชิงหลานก็พลันเปลี่ยนไป ตอนนั้นเองก็มีเสียงดังเอะอะมาจากด้านนอก ตามมาด้วยเสียงแหลมสูงของขันทีที่ตะโกนว่า ฮองเฮา องค์รัชทายาทฮ่องเต้ทรงอาเจียนเป็นเลือก สถานการณ์วิกฤตมาก รีบเสด็จกลับวัง เสียงตะโกนจากด้านนอกทำให้บรรยากาศด้านในพลันเปลี่ยนไป เจ้าชิงหลานไม่รู้ว่าไปเอาพลังมาจากไหน นางผลักหลี่เฉินออกและหายใจเข้าลึกๆ เรื่องในคืนนี้ข้าจะไม่เอาความกับเจ้า แต่ครั้งหน้าจะไม่เกิดขึ้นอีก ถ้าเจ้าเข้ามาใกล้ข้าอีกข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ หลังจากเจ้าชิงหลานพูดจบ นางก็วิ่งหนีไป ฮองเฮา หลี่เฉินเรียกเจ้าชิงหลานเอาไว้ เสื้อผ้าไม่เรียบร้อย เจ้าชิงหลานก้มหน้ามองเสื้อผ้าที่ยุ่งเหยิงของตัวเอง ซึ่งเผยให้เห็นร่างกายที่ขาวนวลวับวับออกมา นางเขินอายมากจนต้องรีบจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย แล้วรีบเดินจากไปด้วยสีหน้าที่เย็นชา เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่เดี๋ยวข้ากลับมา หลี่เฉินพูดกับเจ้าหรุ่ยที่กำลังตกตะลึง แล้วหมุนตัวเดินออกไป เมื่อเดินออกมาจากห้องบรรทม เจ้าชิงหลานก็ฟื้นรัศมีในฐานะฮองเฮา มารดาแห่งแผ่นดินที่ควรจะมีขึ้นมาได้ กลับวัง นางกล่าวเพียงสองคำอย่างเย็นชา องครักษ์และสาวใช้โดยรอบต่างก็คุกเข่าลงพร้อมกัน เจ้าชิงหลานรีบเดินไปยังเกี้ยวหง ขันทีคนหนึ่งจึงรีบคุกเข่าคลานกับพื้น เพื่อให้เจ้าชิงหลานเหยียบหลังตนขึ้นเกี้ยวหง หลังจากเจ้าชิงหลานขึ้นไปในเกี้ยวแล้ว ขันทีน้อยก็กำลังจะลุกขึ้น แต่ทว่าก็มีเท้าข้างหนึ่งเหยียบหลังของเขาให้ทรุดลงไปกับพื้นอีกครั้ง กล้าเกินไปแล้ว ท่านกล้าขึ้นเกี้ยวของฮองเฮาได้อย่างไร เฉินจื้อจ้องตาเขม็งราวกับว่าคว้าจับอะไรบางอย่างได้ เขารีบตะโกนเสียงดังขึ้นมา หลี่เฉินเท้าหนึ่งเหยียบเกี้ยว อีกเท้าเหยียบหลังของขันทีน้อย หันหน้ามามองเฉินจื้ออย่างเย็นชาแล้วพูดว่า เสด็จพ่อกำลังป่วยหนัก ข้าต้องรีบไปเข้าเฝ้าพร้อมกับฮองเฮา หากล่าช้า เจ้ามีสักกี่หัวให้ตัดกันล่ะ เสียงหมดความอดทนของเจ้าชิงหลานดังออกมาจากในเกี้ยวหง กลับวังก่อนค่อยว่ากัน เรื่องใหญ่เช่นนี้จะล่าช้าไม่ได้ เฉินจื้อโกรธจัดจนพูดไม่ออก ได้แต่กลืนเลือดที่กระอักลงคอ ตอนนี้เองหลี่เฉินก็ได้ก้าวเข้าไปในเกี้ยวหง เฉินจื้อกัดฟันแน่น ความเครียดแค้นและเพลงโทสะในดวงตาแทบจะพ่นออกมา สุดท้ายเขาก็ฝืนพูดออกมาว่า ขึ้นมา กลับวัง ด้านในเกี้ยวของฮองเฮาก็ย่อมกว้างขวางเป็นปกติ อย่าว่าแต่สร้างสองคน ต่อให้มีมากกว่านี้ก็ไม่มีปัญหา แต่หลี่เฉินนั่งชิดติดกับเจ้าชิงหลาน เมื่อครู่ต้องขอพระทัยฮองเฮาที่แก้ปัญหาให้ หลี่เฉินกล่าวยิ้มยิ้ม เจ้าชิงหลานปลายตามองหลี่เฉินอย่างเย็นชา แล้วกล่าวว่า ข้าไม่ได้ทำเพื่อเจ้า อย่าคิดเข้าข้างตัวเองไปหน่อย ข้าแค่เกรงว่าจะทำเรื่องใหญ่ล่าช้า ข้ารู้ รู้ น้ำเสียงของหลี่เฉินราวกับผู้ใหญ่กำลังปะเลาะเด็กน้อย เขายกมือขึ้นมาโอบเอวบางของเจ้าชิงหลานอย่างเป็นธรรมชาติ เจ้าชิงหลานราวกับโดนไฟฟ้าช็อต นางไม่นึกว่าแม้แต่ในเกี้ยวที่มีหน่วยองครักษ์ส่วนพระองค์อวีหลิน และสาวใช้ในวังกลุ่มใหญ่ หลี่เฉินจะกล้ากำแหงเช่นนี้ เจ้าบังอาจ เจ้าชิงหลานโมโหจนต้องเปิดปากว่า ข้าบังอาจหรือไม่ฮองเฮายังไม่รู้อีกหรือ หลี่เฉินกระซิบที่ข้างหูเจ้าชิงหลาน เมื่อรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆที่รินรดจากหลี่เฉิน เจ้าชิงหลานก็รู้สึกไม่สบายใจ นางลุกขึ้นยืนและต้องการอยู่ให้ห่างจากหลี่เฉิน แต่ทันทีที่นางลุกขึ้น หลี่เฉินก็ถือโอกาสดึงนางเข้าสู่อ้อมกอดของเขา อะ เจ้าชิงหลานอุทานออกมาเบาๆ จบแล้วครับ ขอขอบคุณผู้ติดตามและเพื่อนๆทุกท่าน แล้วพบกันในบทต่อไปครับ จากทีมงาน V-Drama
นานแล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่เคยอยากจะน้อยใจแค่เพียงห่วงใยฉันบ้าง ไม่อยากให้เธอลำบากใจ แต่ทนแล้วมันจะไม่ ไหว